สวัสดีครับ พ่อใหญ่พลพาเลาะมากับพ่อใหญ่ปอ โอ้ย พี่ P.สวดลวด สิเอิ้นพ่อใหญ่ก็บ่ได้ ย้านหน้างอลอกตอกโลด คันบอกว่าพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่ปอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ
ตอนนี้เฮาอยู่แถวเขื่อนลำปาวเนาะ
ไม่ บ่แม่นครับ
เออ บ่แม่นในเขื่อน หมายความว่าอยู่ในเขต
บ่แม่นเขื่อนลำปาว
ใกล้ๆ เขื่อนลำปาว
ครับ ใกล้ๆ
เขตใกล้ๆ เขื่อน ท่งไฮ่ท่งนา อันนี้นั่งอยู่ในรถสองคนกับเสกสรรธุรกิจบันเทิงศิลป์ มานำกันเลาะไปทั่ว ตลอดไปทั่วเลยพี่น้องพุ้น เห็นท่งไฮ่ท่งนาเพิ่นงามงามตอนยามเช้าๆ นี่ ตอนนี้ 6 โมงเช้าครับพี่น้องครับ ก็เลยเห็นบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนา บ้านนอกบ้านนาเฮา เบิ่งแล้วมันงามตา มันงาม มันสะดุดหูสะดุดตา ฟังเพลงอ้อมแอมอ้อมแอมไปนำ มีความสุขอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าบ่ได้นอนกันเมื่อคืนซะเด้ มากันตั้งมื้อคืนนี่ครับ เดินทางมาตลอด แวะโคราชแหน่ แวะลำปำแหน่ เลาะไล่ทางมาเรื่อยๆ จน
มาเบิ่งสถานีวิทยุ
มาเบิ่งสถานีวิทยุ อันนี้คลื่นอีหยังนี่ หม่องใหม่นี่
ครับ คลื่น 106.75 ครับ
106.75 เนาะครับเนาะ เป็น
บ้านโคกแง้ครับ
บ้านโคกแง้นะครับ
ครับ
เป็นตาแง้หลายเนาะ
หลายครับ บ้านโคกแง้
คันว่าโคกนี่คืออยู่
อำเภอห้วยเม็กครับ จังหวัด
อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ อยู่ใกล้ๆ กับเขื่อนลำปาวเนาะ
ครับ
แม่นบ่ ใกล้บ่
แม่น โดยตรง
โดยตรงนะฮะ อันนี้เช้าๆ ผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นก็พากันออกไปใส่บาตรใส่จัง เพิ่นก็ไปจังหอกจังหัน
ว่ามื้อนี้เป็นวันดี
วันดี คนไปเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเนาะ
ครับ เฮาก็พาเดินทางไป มื้อนี้จุดที่หมายอยู่ที่
เฮา จังหวัดสกลนคร
แม่น
จะข้ามภูพานไปนะครับ จะได้ชมวิวสวยๆ ที่
รู้สึกว่าสิ
ภูพาน
บ้านนี่สิเป็นบุญ
บ้านบุญตัวบุญ บุญอิหยัง
บุญที่ผม
ฟังคลื่นวิทยุนี่คลื่นไหนนี่
นี่คลื่นของ 106.75
106.75 หนุ่มเสกสรรบันเทิงศิลป์กำลังดำเนินรายการ <laughs> ขาย <laughs> ยาหม่องเขียวกับ
เสี่ยเกล้า
น้ำมันเขียวแม่นบ่
เสี่ยเกล้า
เกล้านคราชนะครับ น้ำมันเขียวครับไป
กาแฟง่อยเต่า
กาแฟง่อยเต่า ซั่นดอกหวา กะยังว่า กะยังว่าตั๊ว เออ บ้านนี้เพิ่นก็เงียบสงบดีเนาะ เด็กน้อยไปโรงเรียนแต่เช้าเนาะ
เพิ่นกำลังเอาบุญเดือน 5 ไอ้บุญเดือน 3 ครับ
บุญเดือน 3 นี่คือบุญอิหยัง บุญเดือน 3 คือบุญหยัง
บุญเดือน 3 ก็คือหมายถึงบุญข้าวจี่
บุญข้าวจี่แม่นบ่ เออ แม่นๆ นะ
ครับ กราบเรียน
นี่เนาะ
พี่น้องทุกบ้านทุกสถานที่ทุกจังหวัด ครับ ทุกเขตครับ รับทราบ
นี่ครับ คือบรรยากาศ
ช่วงนี้หนุ่มเสกสรรสิพาทีมงานนำรถแห่
กำลังไปแห่นั่นแหละพี่น้อง
ไปแห่นะ ไปแห่ ไปประกาศนะครับนะ ไปจำหน่ายให้กับพี่กับน้องฮอดหน้าบ้าน
ฮอดเฮือนฮอดซานพุ้นละว่า
การที่ไปลงนำวัดต่างๆ หรือสถานที่ต่างๆ นั่นนะครับ ผู้เฒ่าบ่มีลูกมีหลานพามาก็เลยยากครับ หนุ่มเสกสรรและทีมงานจำเป็นต้องใช้รถแห่ครับ ไปจำหน่ายไปบริการนะครับ ทุกหมู่บ้านฮอดหน้าบ้านเลยเด้อแม่ใหญ่เด้อนะครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับนะ ทุกพื้นที่ครับ บางเทื่อก็เห็นหนุ่มเสกสรรครับ และทีมงานนะครับเด้อ นำรถแห่รถประชาสัมพันธ์นะครับ ไปประกาศนะครับนะ ไปบริการสมุนไพรให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกบ้านครับ ฮอดหน้าบ้านเลยนะครับเด้อ ทุกบ้านครับ เพราะว่าการไปลงนะ อยู่นำวัด หรือว่าสถานที่ตลาดนัด ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนั่น
แม่นหยัง
เราบ่มีลูกมีหลานพาไปครับ มันก็เลยยากครับ หนุ่มเสกสรรก็เลยพาทีมงานไปแห่นะครับ ไปบริการ
เดี๋ยวเจอกันตอนขึ้นภูพานเนาะพี่น้องเนาะ เอา
ทุกบ้าน